คลิปก่อนซึม <laughs> ซึมเลยครับคลิปก่อนนี่เลยครับลาก่อน ลาก่อน <laughs> ลาก่อน ทุก mutation ทุกสถานะใช่ครับกลับไปดูคลิปก่อนได้นะครับคลิปนี้ เสียหายหลายร้าน <laughs> อรุณสวัสดิ์ตอนเช้าด้วยนะครับตอนนี้เนี่ย 5:40 นะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาดูตัวละครอีก2ตัวละครนะครับที่อยู่ในระดับสูงสุดนะครับของอัปเดตนี้ซึ่งจะอยู่ในไข่สีฟ้านั่นเองตัวแรกเนี่ยก็คือ น้องนี้เลยนี่คือเจ้าแมวน้ำน่ารักมากเห็นไหมกับอีกตัวหนึ่งนะครับนี่คือเจ้าอุรังอุตังใช่ไหมเจ้าคิงคองอุรังอุตังน้องริงนะครับซึ่ง2ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ขี้โกงมากๆเลยนะครับในอัปเดตนี้นะครับน่าจะไม่มีตัวอะไรแล้วเนาะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเรามาดูเจ้า2ตัวนี้กันอุรังอุตังเนี่ยผมมีอยู่แค่3ตัวนี่ตัวก็ใหญ่ใช้ได้นะส่วนน้องแมวน้ำนะครับมีแค่2ตัวเอง <laughs> ตัวเล็กกับตัวใหญ่ <laughs> คลิปก่อน ยังซึมอยู่นะงั้นเจ้าแรคคูนนะครับวันนี้ที่จะแจกให้กับคลิปนี้เลยแล้วกัน คลิป <laughs> ที่แสนเศร้านะครับเกือบจะเศร้าและแดนใหญ่กว่าเดิม <laughs> นะครับเรื่องดีก็มีเรื่องร้ายไม่ใช่เรื่องร้ายก็มีเรื่องดีอะไรแล้วคนนี้เลยแล้วกันนะครับอยู่ใกล้ๆกันเหตุผลก็คืออยากได้น้องรับมาเลี้ยงโอเคเรียบร้อยนะครับอู้แต่งตัวสวยสวยหล่อเท่น่ารักนะครับแอดไปเรียบร้อยส่วนใครอยากจะเล่นแรคคูนนะครับอยากได้แรคคูนเนี่ยก็ subscribe เอาไว้นะครับแล้วก็ร้าน Bew PaKorn นะครับฝากนิดนึงนะครับลิงก์ใต้คลิปได้เลยไม่รบกวนละเอาละเราหายซึมแล้วเพราะว่าได้ใหญ่กว่าเดิมคลิปก่อน มาดูเจ้าน้องแมวน้ำดีกว่ากับลิงอูราอูตังนะครับว่าเขาทำอะไรได้นะครับออกมาเลย <laughs> ตัวบิ๊กเพิ่มเลยนะน่ารักดีน้องแมวน้ำก่อนเลยแมวน้ำเนี่ยผมรู้เลยนะเขาเนี่ยมีความสามารถที่เวลาเราเปิดไข่ที่เกลือมากๆแล้วเราสามารถรีไซเคิลได้ด้วยการเอาไปขายเขาเนี่ยจะสามารถขายเจ้าตัวสัตว์เลี้ยงเนี่ยแล้วก็โอกาสกลับมาเป็นไข่เนี่ย 2% <laughs> วัดคนจะเด้าทำไมให้ค่ามาน้อยขนาดนี้2ตัวก็สัก 5% ก็โอเคนะ <laughs> ก็ไม่ได้แย่นะครับดีกว่าขายเปล่าๆเนาะส่วนเจ้าลิงอูรากูตังมีโอกาสนะครับที่เวลาเราคราฟของเนี่ยไอของที่เราใช้เนี่ยเขาจะไม่เสียไป 3% อีกแล้ว <laughs> มีอยู่3ตัวก็ 10% โอเคก็ถือว่าน้อย <laughs> ก็ถือว่าน้อยมันมีโอกาสน้อยแต่ว่าถ้าใส่8ตัวก็ 20% เลยนะ อาจจะค้าไปนี้ได้สัก10รอบติดนะครับโดยที่ไม่เสียของอ่ะเจ้าตัวแรกก็คือแมวน้ำใช่ไหมมีตัวที่ผมไม่ใช้ไหมเจ้าสัตว์เลี้ยงที่ผมไม่ใช้เดี๋ยวลองเอาไปขายดูก่อนอ่ะมีแครบอันนี้ก็ เจ้านกกระทุงจริงๆเขาคือนกเงือกนะแต่ผมเรียกว่านกกระทุงต่อไปนี่แหละฟลามิงโก้ ลองขายฟลามิงโก้ดูฟลามิงโก้ผมไม่ใช้แล้วอะ ได้ไหม ได้กี่โมงเนี่ย <laughs> ได้กี่โมงอ๋อนี่ไงตัวนี้ดีกว่าลองขายและคูณดูรอเล่นรอเล่น <laughs> อย่าเพิ่งคอมเมนต์ล้อเล่นล้อเล่นโอ้ผมก็มีแต่ตัวใช้งานนี่เนี่ยโอ้ตัวนี้ยิ่งขายโอ้ เต่าโอเคอยู่เต่าเปิดได้ไม่เยอะนะสิขายสักตัวหนึ่งอะ ไหนไข่ผม <laughs> ไข่ผมจะได้กี่โมงเนี่ยฟลามิงโก้อันนี้ไม่ใช้งานครับก็ดีนะผมว่าเวลาเราเปิดสัตว์เลี้ยงเยอะๆเนี่ย ถ้าสมมติเราเปิดไป100ฟองทุกคนเราจะได้กลับมานะครับรีไซเคิลกลับมาเนี่ย5ฟองโอ้โอเค โอ้ ใส่เดี๋ยวโอ้ยโอเคนะคือ2ตัว 5% ใช่ไหมน่ารักมาก8ตัวก็ 20% โอ้ เดี๋ยวผมคิดไปคิดมานี่ขี้โกงนะเนี่ยโอ้ใช้ได้ครับผม <laughs> ใช้ได้ครับคือของเกลือเกลือเนี่ยโอ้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  work สำหรับผม <laughs> เวลาเปิดเกลือเกลือเลยครับ <laughs> โอเคโอเคใช้ได้แล้วใช้ได้แล้วนะครับ100ฟองได้กลับมาอีก20ฟองโอ้เก่งเก่งเก่งโอเค ดีมากอัปเดตหน้าอีกกี่ชั่วโมงอ่ะไม่บอกด้วยนะครับเป็นวันพรุ่งนี้นั่นเองนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามีสัตว์เลี้ยงอะไรน่าสนใจไหมแล้วก็ไดโนเสาร์จะมาเลยหรือเปล่านะครับโอเคเก่งได้อีกตัวหนึ่งแล้วครับที่ ผมเก็บเอาไว้ดีกว่านะครับน่าได้ใช้งานยาวๆนะครับอีกตัวนึงก็คือเจ้าลิงอูราอูตังเขาชื่อลิงอูราอูตังหรือเปล่าเราจะลอง craft อะไรเล็กๆน้อยๆง่ายๆนะครับผมลอง craft ไปนี้ดีกว่านี่เลยนี่ทำง่ายๆครับ Manuka flower นั่นเอง ดึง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 ใส่เลยใส่เลยแล้วก็ใช้น้ำผึ้ง6 honey นะครับ เป็นไงเสียของไหม เสีย <laughs> เสียอยู่ดีนี่หว่าอันนี้นี่อันนี้อยากได้มากเลยอ่ะลอง craft ดูซิเขาต้องใช้นะครับเจ้า common แบบปกติโอ้มีเพียบแน่นอน แล้วก็ใช้เงิน 500,000 ทุกคนดูนะ15ฟองจะได้กลับมาไหม ครับผม <laughs> เหม็นได้กลับเลยคือผมคิดว่าก็น่าได้ใช้นะครับถ้ามีทั้งสวนเนี่ยก็ได้กี่เปอร์เซ็นต์นะประมาณ 30-40% เลยนะโอ้ คือทั้ง2ตัวเลยนะเจ้าแมวน้ำกับลิงอุราอูตังเนี่ยต้องมี8ตัวนะผมว่า <laughs> ไม่งั้นแบบนี้มันไม่พอเนี่ยมันเก่งครับทุกคนแต่ว่าถ้ามีแค่นี้เนี่ยมันไม่พอครับมันยังไม่ work สองตัวนี้ก็ประมาณนี้นะสำหรับความสามารถนะครับโอเคครับ <laughs> ถึงเวลาเปิดเล่นครับช่วงเศร้าอีกแล้ว <laughs> ระเบิดเงินอีกแล้ว มาสักหน่อยครับไม่มีอะไรนะวันนี้มาชิวๆมาอยู่ 5,000 Robux เปิดสักหน่อยนะสัก2แพ็คนะครับว่าจะได้ไหมเปิดเสียงเพลงเบาๆนะครับเป็นอะไรที่แบบ ชิวๆเนอะ เอาแค่นี้พอ <laughs> เดี๋ยวลิขสิทธิ์ ไปเลยครับดอกแรก แพ็คแรกผมไม่หวังอะไรมากผมหวังหูช้าง <laughs> ไม่หวังสูง แต่หวังสูง รู้ว่าเสี่ยงอะแต่คงต้องขอลอง มาได้ไหม <laughs> มาได้ไหมพรุ่งนี้อัปเดตแล้วเนี่ย ยังไม่ได้กับเพื่อนเขาเลยเนี่ยโอ้ เอาแล้วเมื่อวานมีช่วงเศร้าใช่ไหมช่วงนี้มีช่วงเสียตังค์อีกโอ้ <laughs> แล้วคือแบบเปิดมา 200-300 แพ็คใช่ไหมไม่ได้นี้เลยนะเจ้าแลนโบเนี่ย โอ้โหหมดหวังมากเลยนะอันนี้สิ้นหวังสุดๆนะครับ อีกนิดนึงอีกนิดนึง โอ้ยดีวายเกือบโอ้อยู่ใกล้ๆ <laughs> อยู่ตรงนี้เอง นิดเดียวใกล้เคียงมากๆ สีแดงเมื่อกี้แวบๆ โอ้โหแครอท โอ้ยเจ๊มาเปิดให้ผมหน่อยด่วนเลย เฮ้ย เปิดเลย ลูกสมุนดูบิ๊กใช่ไหมเนี่ย ไม่ต้องมาทำหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสแบบนั้นดูหน้าตา ใช่เลยเนี่ย เป็นลูกสมุนดูบิ๊ก ใช่เลย แกนี่มันเจ้าตัวร้าย โอ้โธ จะมาโกงเรา บอกเลยว่า <laughs> ได้กินครับผมก็เชื่อคนง่ายด้วยนะครับ ซื้อไม่ยั้งหมดแล้วเหรอ หมดไว <laughs> หมดไวมากเลยเดี๋ยวค่อยเติมเพิ่มนะครับ 5,000 Robux <laughs> สีแดงเมื่อกี้แป๊บๆนะ คือไม่ได้ตื่นเต้นเลยนะ เพราะว่ามันหลอกตาล่ะ นะครับ หลอกตาล้วนๆ ไม่มีอะไรผสมเลย เนี่ย ไม่ได้หรอก จริงๆได้ยากเกินมากๆ200 กว่าแพ็ค คนอื่นเขาแป๊บเดียว ของผมทำไมมันยากขนาดนี้ มาหรือยัง มากี่โมงเนี่ย เหลือ4แล้วครับ ไวมากๆทุกคน โอ้โห ผมว่านะ <laughs> รออัปเดตหน้าเลยดีกว่า อันนี้ยอมแพ้แล้วกัน นะครับ เนี่ย โอ้โห หมดไปเยอะอะหมดไป 40,000 Robux ได้มั้งโอ้โห หมดเยอะมากๆครับ ไม่มาเลยโอเคปลอบใจ <laughs> มีของปลอบใจนะครับ หมดไปเยอะมากๆ เยอะกว่าอย่างอื่นแบบ สุดๆ เนี่ย แครอทสุดท้าย <laughs> เหลือ 26 Robux รออัปเดตหน้าเลยนะ พอแล้วอันนี้ ราคาก็ไม่ได้แพงนะ แต่ว่าผลไม้ก็สวยดี นะครับ แนะนำก็เล่นสายฟรีแล้วก็ฟาร์มตรงกลางได้นะทุกคน อย่าไปเติมอย่างนี้ อย่าไปหาทำอย่าทำเลย <laughs> อย่าทำเลยพี่ ห้ามหาทำเด็ดขาด เสียตังค์เล่นๆน่ะ เอา 5,000 Robux ไปโยนเล่นในอากาศ โอ้ เนี่ย อันนี้ก็ยังไม่ได้เลยเนี่ย rainbow เนี่ย โอ้ สีสุดท้าย มาได้ไหม มาเถอะ สีซีด สุดท้ายครับ แดงๆเมื่อกี้ ไม่ตื่นเต้นแล้วนะ ไม่ตื่นเต้นแล้วมัน <laughs> หลอกตา ไม่มีทางอ่ะ ไม่มีทางได้แน่นอน เนี่ย สีแดง ขอ 1% ได้ไหมเนี่ย โอ้โห สุดท้ายครับ โอ้ เช้านี้ <laughs> เช้านี้ โอ้ 5,000 Robux เอาไว้เจอใหม่ <laughs> อัปเดตหน้าเลยแล้วกัน อัปเดตนี้พอแล้ว ไม่ไหวแล้ว 40,000 Robux ก็ยังไม่ได้เลย